เหตุเกิดกลางแม่น้ำเจ้าพระยา กลางแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งแวดล้อมไปด้วยโรงแรม โรงแรมนี่ไม่ใช่โรงแรม เดียวนะ โรงแรมสองดาวสามดาวสี่ดาวห้าดาว สอง มีร้านอาหาร สามมีวัด ที่ไหนก็มีห้องน้ำทั้งนั้น เพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องปัสสาวะเนี่ยขอร้องทีเถอะ มันเป็นคำโกหกที่ไม่สมบูรณ์ เมื่อคุณโกหก เริ่มต้นโกหก คุณต้องโกหกต่อไปอย่างที่ผมบอก คุณไม่มีทางที่จะกลับมาพูดความจริงแต่เนื่องจากคดีเนี่ยมันไม่ได้มีคนเดียว ถ้ามันมีคนเดียวคุณก็โกหกต่อไปได้เรื่อยๆแต่เมื่อมีคู่คดีสองมีสามมีสี่มีห้า แรกๆก็ร่วมหัวกันดีแหละ แต่ตอนหลังเขาเรียกว่าแตก เรื่องนี้จึงอยากให้ดูตรงนี้เป็นหลัก การหายไป ถึงวันหรือสองวันเมื่อมีคดีเกิดขึ้น มันไม่ใช่วิญญูชน คุณจะไปคิดคุณจะไปเครียดคุณจะไปหาลือใคร ไม่ใช่ชูวิทย์นะ แต่ชอช้างผมได้ให้แค่นั้น หาลือคนนี้ และการคำหาลือออกมากลายเป็นว่า ไปโทษคนตายซะ บอกว่าเขาฉี่ เพราะคนตายแล้วแก้ตัวไม่ได้ แต่ถามว่าวิญญูชน คนทั่วไป ถ้าเกิด คุณ คิดอยู่กลางแม่น้ำอย่างที่ผมบอกไม่ได้อยู่กลางทะเลแวดล้อมไปด้วยโรงแรมร้านอาหารอยู่กับคนแปลกหน้าขนาดกระเป๋ายังวางไว้ไม่ให้นั่งไม่ได้นั่งติดกันคุณคิดดูเอาแล้วกันว่า ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือโทษคนตาย ไปฉี่ท้ายเรือ แล้วก็ตกน้ำ ข้อเท็จจริงมันอยู่ที่ว่า มีคนห้าคนที่รู้เหตุการณ์ แต่ห้าคนนี้ไม่พูดความจริงทั้งหมด พูดความจริงบางส่วนปั้นบางส่วนพูดความจริงไม่ตรง แต่เมื่อคุณตกอยู่ในภาวะเครียดมีคนตกน้ำไป คุณขับไป คุณกลับมาคุณหาไม่เจอโอเค ถ้าเป็นผม ผมรอตำรวจผมให้การตามข้อเท็จจริงทั้งหมด เมื่อเป็นเรื่องจริง พูดร้อยครั้งมันก็เรื่องจริงร้อยครั้ง คือคุณคิดเอาตามธรรมชาติก็พอ คุณคิดเอาตามปกติว่ามีคนที่ไหนเนี่ยที่จะไปปัสสาวะท้ายเรือ ในลักษณะแบบนั้นเอาคิดง่ายๆไม่ต้องลงลึกไม่ใช่กลางทะเล ไม่ใช่กลางมหาสมุทร แต่เป็นเพราะหนึ่งในนั้นเนี่ย หนึ่งในนั้นเนี่ย ไปปรึกษาเยอะไป ปรึกษาเยอะไปแล้วก็อยู่ในวงจรนี้ ผมไม่อยากจะพูดไปว่ามีเรื่องอะไรเกี่ยวข้องอีกเพราะเดี๋ยวผมจะ นำหน้าตำรวจ คุณต้องดูประเด็นนี้ นะครับแล้วคุณดูประเด็นที่ผมเขียนนี่ นะครับมันไม่พ้นจากนี่มันมีอยู่เท่านี้แหละ นะครับ และหนึ่งในนั้น ก็ชอบด้วย ไม่ทำอะไรนะ ก็ชอบของพวกนี้ด้วย
คัดจมูกอะครับ
น่าคุณไปคิดเอาเองนะ
แล้วแล้ว
เออ
วันวันที่เกิดเหตุเขามีการคัดจมูกด้วย
โอ้โห โอ้โห เอาแค่นี้โอ้โห
แบบนี้ถ้าตรวจในร่างกายก็น่าจะเจอของ
ก็คุณตรวจหรือเปล่าล่ะคุณตรวจเลยสิถูกป่ะหายไปวันสองวันนะมันไงหายไปทำไมอ่ะ หายไปทำไมอ่ะ
ในร่างกาย
ถูกป่ะ ก็มันยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้มันตรวจเลือดหรือเปล่าล่ะ หรือเปล่าบางบางอย่างมันอาจจะอยู่เกินห้าวันสามวันผมไม่รู้ อันนี้ตำรวจน่าจะรู้ ถูกป่ะเมื่อณเกิดเหตุเนี่ยเมื่อคุณหายไปเนี่ยก็แสดงข้อพิรุธแล้ว แล้วโดยปกติผมขับรถสมมุติว่าผมผมผมเมาแล้วกันผมขับรถแล้วกันผมขับชนคนแล้วผมไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ ผมรีบหายไปเลย และอีกสองวันนี่ผมโผล่มา คิดดูแล้วกันคุณก็มีประสบการณ์แล้ว โดยเฉพาะไอ้เรื่องนี้ หายหมด บางเรื่องไม่ควรโกหกเมื่อคุณโกหก คุณโกหกเริ่มต้นที่ชั้นตำรวจ คุณต้องโกหกต่อไปชั้นอัยการคุณต้องโกหกต่อไปในชั้นให้การศาล ศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาคุณยืนยันคำโกหกไปเรื่อย ไม่มีประโยชน์ การพูดความจริง ใช่ บางครั้งคุณอาจจะต้องเจ็บตัว ความซวยมันมาเยือนทำไงได้ ดังนั้นยึดนโยบายผมอย่างที่ผมพูด คุณคิดเหรอครับ ไอ้ทนายเนี่ย มึงเรียนห่วย มึงถึงเป็นทนาย ไอ้คนเรียนเก่ง ไปเป็นศาล เสร็จแล้วยังไง เสร็จไม่ต้องคิดจะไปสู้เขาจะไปหลอกเขาเหรอ ฮะ คุณคิดผิดหรือเปล่าคุณคิดจะไปหลอกเหรอ ผมเห็นมาเยอะแล้วที่ไปเชื่อทนายทนายแนะอย่างนั้นแนะอย่างนี้โอ้ย ต้องทำอย่างนี้ไฮโล เปิดถ้วยแทงชนะแน่ เปล่าแล้วครับ คุณแพ้ที่คำให้การคุณเอง ให้การไปให้การมาให้การเข้าตัวเอง ดังนั้นที่ผมให้นโยบายสุภาษิตผมสู้ ติดแน่ แพ้ ติดนาน สารภาพ ติดพอประมาณ เป็นคำที่บอกได้เลยว่าเวลามีคดีคุณยึดไว้เลย คุณพูดความจริง ดังนั้นชาวบ้านร้านตลาดที่ฟัง วิญญูชนตำรวจอัยการศาลทุกคน ไม่ใช่คนโง่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณพูดสิ่งที่คุณปั้นเรื่องขึ้นมาภายในวันสองวันโดยใครก็แล้วแต่โดยทนายโดยทนแนะโดยใครต่อใครผู้รู้ทั้งหลาย คุณมาฟังเอาตอนนี้แล้วคุณจะรู้ว่าเออมันไม่มีทางเป็นจริงได้เลย